ตวงทรัพย์ ส.สละชีพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาจาก2 เดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.สละชีพครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีสันเพชรเมืองลบแล้วก็ชูทรัพย์
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
22
เราสูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
62ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับพันศักดิ์ เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ฝึกแฟนแรกเลย แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ก็ศึกษามา
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็ มีเข่าบ้างฝีมือบ้าง
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดูบนเวทีครับ
ก็ไปตามสไตล์เรื่อยๆเนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่ราชดำเนินนี่วันนั้นเราเจอกับ
ดำเนิน วันนั้นต่อยกับเจ้าสยอง
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พลาดแพ้มาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ต่อย128ครับ
128วันนี้ก็ต่อย128เวทเดิมน้ำหนักคิดว่าวันนี้ถ้าเข้าไปสอบที่มาเกินหรือมาขาด
น่าจะมาเกินครับ
มาเกินแบบก็เหมือนว่าวิ่งยามเช้านะสบายๆร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็80-90%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดด้วยเนาะ เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เป็น100 กว่าไป
ไฟต์เราคนจังหวัด
ครับ
อะไรครับ
คนจังหวัดสารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ